ผู้ใดแย่ง
ไอ้วันนี้ลูกสาวตื่นเช้าจะหลับแล้วจะหลับแล้วเดี๋ยวกลับไปนอนนะลูกหลับใช่ไหม <laughs> ไปหลับแล้วครับผมหลับแล้วรอลำจนหลับนะครับ แม่ใหญ่สวยเมื่อไหร่จะออกมาครับผมน้องอ้อเร็วเร็วฝากถึงแม่ใหญ่สวยหน่อยเร็ว แม่ใหญ่สวยที่หลังอย่านัดน้องต้นอ้อแต่เช้านะคะบอก <laughs> บอกได้บอกป้ามนดิ
ป้ามนบอกว่าให้
น้องอ้อตื่นแต่เช้าเออ
แต่ป้ามนตื่นสาย
ว้า <laughs> เอาไปหลับต่อครับผม มาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวเราต้นอ้อน้องต้นอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
ตัวเล็กหน่อยมาแปดโมงบอกใครบอกว่าเก้าโมง
น้องต้นอ้อน้องต้นอ้อน้องต้นอ้อเอ่อ
แต่พ่อบอกว่าแต่งตัวแปดโมง
นั่นพ่อผิดลูกพ่อผิด
แต่งตัวแปดโมงลูกเนี่ยลำเก้าโมงลูก
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้กี่โมงก็ลูก
เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งโอโอเคค่ะ
บนป้ามนเลย
เออ
ป้ามนมาหรือยังบอก ป้ามนมาแล้ว
ไม่ต้องใส่ดอกมันออกแล้วไม่ต้องใส่เออ
อุตส่าห์ อุตส่าห์แต่งตัวสวย
เออ ลูกลูกแต่งตัวตั้งแต่แปดโมงครึ่งมา
มันหลวมเนาะ ต้องใส่
เออ
คือคันคันลูกแต่งตัวผู้เดียวนี่กสิบว่าอันนี้ตื่นน้ำ
เออข่อยต้องเตือนข่อยต้องปลุกลูกข่อยตั้งเจ็ดโมงไปไง
พ่อเด้อเป็นผู้โวยวาย
ครับผมนะก็ว้ายหามัน
งานนอนแล้วมัน
เคล็ดลับที่จะให้พ่อใหญ่
เริ่มเริ่มได้ท่ารำหรือยังครับ
ปลุกน้องต้นอ้อแต่เช้า
ได้ยัง ยังไม่ได้ ไปคนเก่งไป
สู้
เตรียมตัวลำครับผมนะครับผมประมวลมาแล้วนะครับผมเนาะ เร็วๆเร็วๆลำเร็วๆลูกควายสิไปนอนต่อ
วันนี้แต่งชุด เสื้อสีขาวนะครับ
รอใครลูกรอใคร
รอประมวล รอ เออ
ที่
ที่สำคัญที่สุดตื่นแต่เช้าด้วยใช่ไหม
ป้ามนนัดกี่โมงนะลูก
แปดโมง
กี่โมงนะลูก
เก้าโมงครึ่งโอเค
แล้วลุงชัยจะว่ายังไงเนาะ
เมื่อกี้ต้นอ้อไปถามลุงผมว่าป้ามนมาแล้วยังลุงตอบว่ายังไงนะ
อีกชั่วโมงครึ่ง
นอนอยู่
นอนอยู่
พูดดังๆเลยลูกไม่ต้องอายใคร
เท่านั้นแหละ
ว่านอนอยู่ใช่ไหม โอ้โห ชุดนะครับ เครื่องประดับโอ้โห
จัดเต็ม
จะเต็ม
ลูกใครให้มันรู้ซะบ้างเนาะ
โอ้คนแต่งตัว
พูดอยู่ลานพูดนะ
คนแต่งตัวนั่ง
อยู่ลานผม
ไอชิด
ใครให้รู้ซะบ้าง
โมเมนต์แล้วเราอันขึ้น เดินรถหรอบ่แปดโมงเช้าคือจะง่วง
น่าดีใจเนาะลูกพ่อชิด
แปดโมงเช้าคือจะโมงบ่
บ่อัน
เป็นลุงนะลุงไม่เกิด
แปดโมงนะนะ
เออ
หกโมงหกโมงอ่ะหนึ่งโมงโมเมนต์บ่
เออ
เออโมเมนต์เราเราคิดว่าจังซั่น
ใช่ใช่ลุงเรียก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอยากได้แปดนาทีเนาะ
ไป ไปนั่งไหว้กับป้ามนนะลูกไป
ไปนั่งไหว้เลยลูกเอาถุงเท้าเด้
ว่า
มีหอน
ไปเลยมาในฮอนเหรอ
ก็ในหอนอยู่
มันลืมแล้ว
อืมอืม
พี่ไอ้ป่าแปรไปเปิดเพลงในจอ
คอยเปิดบ่เป็น
ยุ่นเพิ่นอยู่เพิ่น
คอยเปิดบ่เป็น
ไปหัดเปิด
บ่
ไปอ้าง
ฮะรอบรอบนี้เหรอวะเออรอบรอบนี้เอาเข้าไปเลย
ขึ้นตากแดดที่นี่บ่แม่นสิเนาะโอ้ยหอมแก้มแม่นบ่เหรอคือคือหูใจข่อยแท้เดี๋ยวข่อยสิไปลงไปนึง
เอามาขาย
เอา
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธินาโควิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ สาธุ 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 ข้าพเจ้าพร้อมด้วยนางรำเก้าท่าน เป็นตัวแทนของคุณป้าสุกัญญาเพชรมุนีจากกทม ซึ่งท่านก็ได้บนขอพรองค์ปู่ปาริจิตนาคราชไว้ว่า ของที่ท่านหายของที่ท่านลืม ท่านอยากได้ของของท่านคืน แล้วท่านก็ได้ของของท่านน่ะกลับคืนมาแล้ว ตามที่ได้อธิษฐานขอพรองค์ปู่ไว้แล้ว ท่านจึงให้ข้าพเจ้าพร้อมด้วยนางรำเก้าท่าน เป็นตัวแทนรำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช เพื่อเป็นการแก้บนขอพรให้กับท่าน ก็ขอให้คุณป้าสุกัญญาเพชรมุนีจากกทมจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีแข็งแรง มีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอให้ท่านจงมีแต่ความสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทุกประการเทอญทั้งหน้าที่การงานและการเงินเทอญสาธุสาธุสาธุไม่ร้อนลูก
ย่อนเจ้าละ
เจ้าละเอา
ใครคนหนึ่ง
เงื้อร่างไข่บคบอกใส่ล่ะ
ใครคนหนึ่งที่เรามาแล้วบอก
หนึ่งสองสามสี่เบิ้งลายดู
แปด
หกเจ็ดแปดไพ่หรือยา
ใหญ่
ย่า
ซ้าย
มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองคณะ ช่วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนละแม่นย่อบายอุตสาหเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ยกขึ้นสูงๆมือน่ะยกขึ้น เอาขึ้นอีก
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเฮาละแม่นที่นี่กกตูมดงหลวงนันทานกกดา เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหล่อแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้คุณละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำผู้เอ๋ยหมอลำสายทำผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย
ทานเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเองรวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อืม ว่าตัด
ตัด
เออเออ
ตัดเพลงที่สองออกเอาแค่เพลงแรกกับเพลงที่สาม
บอ
อ่ะให้ได้
เออเพิ่นลำบ่งาม
ไม่ใช่ มันมีอันนี้ไง
ตัดแค่ตอนนั้นออก
บ่ตัดเด้อเอาเต็มเต็มๆเด้อข่อย
เออบ่ต้องตัด น้อยสิเนาะ
เออ
ข่อยก็บ่เคยเห็นไงข่อยก็แปลกใจ
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กล้องข่อยตั้งอยู่มาน่ะเห็นจ้าๆเลย ข่อยบ่ตัด
ไปไปพาน้องจอดรับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาตนองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเลย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มานำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พองดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส ลูกและไผอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เอาเอาซ้ำนี่แหละซ้ำนี่ก็เอาเด้ อืม ย่ำเจ้าลูกบ่ได้นี่